ใจรอสักครู่เดียวครับ ราคาเริ่มต้นที่อยู่ที่ ห้าร้อย บาท เสื้อพร้อมลายเซ็นนะฮะเราจะเริ่มประมูลจากของน้องกันก่อนแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ
มีใครประมูลไหมเอ่ย
เริ่มก่อน
นู่นนู่นขวัญ
โอเค เท่าไหร่ครับ ห้าร้อย
ห้าร้อย
ห้าร้อยนะครับ เสื้อของน้องกันนะห้าร้อยครับตอนนี้
มีใครให้หกร้อยไหมครับ มีไหมครับ มีไหมครับ
มีใครให้สุด หนึ่งพันครับ หนึ่งพันของน้องกันนะครับ หนึ่งพันบาทไปแล้วครับ มีครับ มี มีไหมครับ มีไหมครับ พันสองครับ คนวงในพันสองนะฮะ
ใครที่จะซื้อ Krispy Kreme หรืออาหารฟูจินะครับ
มีไหมครับตอนนี้ราคาอยู่พันสอง
หรือ wristband หรือบริจาคเงินเชิญเลยนะครับ นะฮะเชิญเลยนะครับฝั่งขวาครับ ขวาครับขวาขวัญขวัญ
เท่าไหร่ครับ พันห้าครับ
ขวัญห้าครับ
พันห้าครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่พันห้าบาทไอพันห้าร้อยบาทแล้วนะฮะ ได้เสื้อที่น้องกันใส่ครับ ได้เสื้อตัวนี้ครับ
สองพันครับขวัญครับ
สองพันบาทแล้วครับ
ได้ขึ้นมาเอาพร้อมถ่ายลายเซ็นด้วยนะครับโอ้โทษทีได้ขึ้นมาเอาเสื้อได้ขึ้นมาเอาเสื้อพร้อมถ่ายลายเซ็นด้วยนะครับ
ใช่ครับได้ ได้ ใช่ครับ น้องกันจะถอดกันเห็นเห็นเลยนะฮะ ถอดกันเห็นใส่กันเห็นเห็นเลยนะครับ พร้อมถ่ายรูปพร้อมลายเซ็นนะฮะ อยากได้เสื้อนี้แต่เป็นลายเซ็นลิ
ไม่ใช่ การเนี่ยที่เราประมูลอยู่เนี่ยก็เป็นเสื้อการไงที่ใส่อ่า
ใช่ อยากได้เลยทั้งคู่
อ่า
อ่ะ ตอนนี้ ตอนนี้อยู่ สองพันบาทนะครับ
หรือเราจะรวมเลยไหมรวมเลยไหมสองตัวไหม
สองพัน สองตัวได้ครับใครจะเอาสองตัวไม่เอา
หรือจะรวมสองตัวดีไหม
ไม่เอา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 
ไม่เอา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 ไม่ยอม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอเค
สองพันห้า
สองพันห้า สองพันห้านะ ตอนนี้ราคา สองพันห้า มีใครชูห้า ห้าพันเหรอ เท่าไหร่ฮะ เท่าไหร่ครับ ห้าพันบาทเหรอ สองพันห้า สองพันห้าแล้วนะครับ ตอนนี้เสื้อน้องกันราคาพุ่งไปถึง สองพันห้าร้อย บาทแล้วนะครับ ใช่ครับ เป็นเสื้อน้องกันแต่ลายเซ็นน้องฤทธิ์นะฮะ ซื้อ <laughs> two in one เสื้อน้องกันแต่ลายเซ็นน้องฤทธิ์นะฮะ เดี๋ยวเซ็น เดี๋ยวเซ็นเพิ่ม เดี๋ยวเซ็นเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเซ็นเพิ่มนะครับ สองพันห้าร้อย ครับตอนนี้ ตอนนี้ราคาอยู่ สองพันห้าร้อย มีใครให้มากกว่า สองพันห้าร้อย บ้างครับ หนึ่งหมื่น บาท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 นะฮะ เดี๋ยวถอดลายเซ็นเห็น หนึ่งหมื่น บาทครับ ตอนนี้น้องไก่น้องฤทธิ์เริ่มปากสั่น <laughs> กลัวเสื้อตัวเองจะไม่ถึง <laughs> โอเค หนึ่งหมื่น บาทครับ สองหมื่น บาท สองหมื่น บาท สองหมื่น บาทแล้วนะฮะ ใครเลยจะรู้ครับว่าเสื้อของนักร้องตัวเดียวจะ สองหมื่น บาทแล้วนะฮะ ชิ้นใหญ่ไทยญี่ปุ่นจริงๆนะครับ สองหมื่น บาท มีใครมากกว่า สองหมื่น บาทไหมครับ สามหมื่น บาท สามหมื่น บาท ตอนนี้ก็บัฟกันเห็นนะฮะ สามหมื่น บาทแล้ว เสื้อน้องกันราคาพุ่งสู่ สามหมื่น บาทแล้วนะฮะ จะทำลายสถิติพี่โดมได้หรือไม่
พี่โดมเท่าไหร่นะครับ
สามหมื่นห้า
โอ้โห
พี่โดม สามหมื่นห้า น้องกัน สามหมื่น แล้วใครจะ
น้องการจะได้มากกว่าพี่โดมเหรอครับเนี่ย
ห้า ห้า ห้าหมื่น บาท
โอ้ my god โอ้ my god ห้าหมื่นแล้วนะครับคุณพี่ คุณนายใหญ่นายใหญ่จากที่หน้าโทรมาสั่งโทรมา
หกหมื่นหกหมื่นหกหมื่นแล้วหกหมื่นบาท
หกหมื่นครับ มีใครให้มากกว่าหกหมื่นไหมครับมีไหมฮะเริ่มจะสนุกแล้วครับ
โอ้ยฉันชอบฉันชอบฉันชอบแฟน เอ เอส อะไรเหล่านี้ฉันชอบเดอะสตาร์
จะสตาร์เลยไหม จอดตรงนั้นเลยครับคุณกะละแม
อ่ะ อ่ะ
ตอน
ครับ
ตอนนี้ขึ้นแล้วนี่ขึ้นแล้ว
นี้อยู่ที่หกหมื่นบาทนะครับ เจ็ดหมื่นบาทแล้วเจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นเพื่อน เจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นบาท
โอ้ โอ้
เฮ้ยเสื้อจะถึงเสื้อจะถึงแสนเหรอเนี่ยเสื้อจะถึงแสนเหรอเนี่ย
ฟังกันเห็นๆนะครับเจ็ดหมื่นบาทนะครับตอนนี้
เจ็ดหมื่นตรงไหนเจ็ดหมื่นตรงไหน
แปดหมื่นแปดหมื่นบาท
พี่คะ พี่ทำมาหากินอะไรกันคะ
ตอนนี้นะครับราคาเสื้อของน้องกันพุ่งไปถึง แปดหมื่น บาทแล้วฮะเดี๋ยวเราจะให้น้องกันเซ็นลายเซ็นตัวเองด้วยนะฮะขอกันเห็นเห็นเลยนะครับ
แปดและ
แปดหมื่นบาท
รวมทั้งให้ขึ้นมาถ่ายรูปกอดหอมแก้มเต็มที่ค่ะ ไม่ได้ถามมาหรอกบังคับเลยอ่ะ
แปดหมื่นแล้วครับแปดหมื่นแปดหมื่นครั้งที่หนึ่งนะครับแปดหมื่น แปดหมื่นห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
แปดหมื่นห้าพันบาท
นี่นี่นี่ มาด้วยกันปะเนี่ย มาด้วยกันหรือเปล่า อ่ายังไงอ่ะอันนี้มาด้วยกันอันนี้
อันนี้มาด้วยกันนะฮะ
แล้วนี้คือไม่ได้มาด้วยกันอ๋อแต่รักเขาทั้งคู่ อ๋อแต่รู้จักกันอ๋อมันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องของแฟนคลับที่เราจะไม่ยอมกันซะแล้วเออ
โอเค ถูก แปดหมื่นห้านะครับแปดหมื่นห้า
ก็มีอยู่สองคนนี่แหละ
เก้าหมื่นห้าโอ้ เก้าหมื่นห้า
แสนหนึ่งเหรอเสื้อหนึ่งแสนบาทเหรอ
ขออีกห้าพันขออีกห้าพัน
เสื้อหนึ่งแสนบาทอะไรยังไงอะ เสื้อใส่แล้วมันเหาะได้หรืออะไรยังไง แล้วก็ได้แล้วก็ได้
คนนี้ครับคนนี้
เก้าหมื่นห้าพี่
เก้าหมื่นห้าเก้าหมื่นห้าคนนี้
พี่ต้องโทรหานายใหญ่ไหมนายใหญ่นายใหญ่
เก้าหมื่นห้าคนนี้ครับพี่จ๋าคนนี้ครับ
นี่ด้านนี้ด้านนี้เก้าหมื่นห้า
ด้านนี้ครับด้านนี้เก้าหมื่นห้าครับ
จ๋าจ๋าล็อกไว้จ๋าล็อกไว้
ขออีกห้าพันบาทเท่านั้นเป็นแสนหนึ่ง
เก้าหมื่นห้าครั้งที่
หนึ่ง
เก้าหมื่นห้าครั้งที่สอง
สอง
อีกห้าพัน
ห้าพันอีกห้าพัน
อีกห้าพันอีกห้าพัน
อีกห้าพัน
ห้า
หนึ่งแสน
โอ๊ยอะไรเนี่ยโว้ย
ตอนนี้น้องกันตัวสั่นแล้ว น้องกันตัวสั่นแล้ว
เฮ้ย การการมีอะไรจะพูดกับพี่เขาบ้างมีอะไรจะพูดบ้าง
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวยังยังยังไม่สิ้นสุดยังไม่สิ้นสุด
เดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่ถึงเท่าไหร่เท่าไหร่ครับ หนึ่งแสนหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเก้าบาท
เราจะไม่ถาม เราจะไม่ถามว่าเศษนั้นมันคืออะไร แกก็อาจจะคิดคิดของแกขึ้นมาเองอะแหละ
หนึ่งแสนหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเก้าบาท
ครั้งที่
หนึ่ง หนึ่งแสนหนึ่งพัน
สี่ร้อย
สี่ร้อยยี่สิบเก้าบาท
ครั้งที่
สอง
สอง
หนึ่งแสนหนึ่งพันสี่ร้อย ยี่สิบเก้าบาท
เพิ่มมาบาทแล้วเพิ่มมาบาท
เร็ว
บาท เพิ่มมาบาท
เร็ว
เพิ่มมาบาทหนึ่งบาทหนึ่งเออเพิ่มบาทหนึ่งหนึ่งพันสี่ร้อยบาทหนึ่งพันอะไรวะหนึ่งแสนแล้ว
เร็ว หนึ่งพันสี่หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบบาท
กูงงแล้วกูงงแล้ว
หนึ่งแสนหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบบาท ครั้งที่หนึ่ง
งงตัวเลข
พอแล้ว
พอแล้วนะพอแล้วนะปวดใจค่ะ
โอเคนะ
คนปวดใจอ่ะคนเนี้ย
หนึ่งแสนหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบบาทครั้งที่สอง
ครั้งที่สอง
เอาไหมครับห้าสิบไหม
หนึ่งแสน
หนึ่งพัน
หนึ่งพัน สี่ร้อย
สี่ร้อย
สามสิบบาท
สามสิบบาท
ครั้งที่
ครั้งที่
สอง
สาม เชิญเข้ามาครับ โอ้โหนี่กัน สุดยอดมาก
อะไรกันเนี่ย หอมแก้ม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 เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งพี่ไหนมาพี่ไหนมา พี่หนิงพี่หนิงต้องการให้หญิงพี่หญิงต้องการให้การหอมแก้มหรือพี่จะไปหอมแก้มกัน
พี่จะเอาทุกอย่างพี่จะเอาทุกอย่างเลยเอาทุกอย่าง
เฮ้ยแต่ใจนี่แสนแสนหนึ่งนี่เราเปิดห้องให้เลยดีกว่านะ แสนหนึ่งนี่เราควักเปิดห้องเลยเอาอย่างนี้เพื่อไม่เป็นการยิ่งหย่อนกว่ากัน
เออ ครับ
หอมทั้งสองฝ่ายแล้วกันอ่า
อ่า อ่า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 
โดยจะเริ่มจากฝ่ายชายก่อนเชิญค่ะ
ใช่ครับ
หนึ่ง สองสาม
สาม
ไปเร็วไปเร็วไป
พี่หญิง เราอย่าน้อยหน้าขอให้หอมครั้งนี้หอมนานๆหอม
เน้นเน้น
หอมให้จม หอมให้มันคุ้มกับแสนกว่าบาทของเรา
เออมา
พร้อมแล้วหนึ่ง สองสาม
นานนานนานแช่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 ไว้ก่อน
เมื่อกี้ของพี่นะ อันนี้แก้มนั่นมันเอ
อ่าอ่า อ่า
อ เมื่อกี้มันเป็นการดมซอกคอ
สุดยอดครับผมให้น้องการถอดกันเห็นและเซ็นใหม่เลยนะฮะ
อ่าเชิญ
เสื้อตัวนี้ราคา หนึ่งแสนหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบบาท ใครเลยจะรู้
เออ
ทุบสถิติหล่อขั้นเทพนะฮะตอนนี้
เอาละฮะ
เดี๋ยวฉันต้องโทรหาโดมปกรณ์ลำให้มาใหม่แล้วว่ะเฮ้ย
เฮ้ย
อ่ะตอนนี้นะครับมี
ไม่ได้นะ เมื่อเช้านี้
สามหมื่นห้านี่เราว่าเยอะแล้วนะ
ตอนแรกโดนไม่ได้อยู่นะ
แล้วตอนนี้อ่ะ
ตอนนี้น้องกันนะ
โทรบอกไทยรัฐเปลี่ยนหน้าด่วน
แต่ตอนนี้นะครับคนที่กังวล
เปลี่ยนเข้าแท่นพิมพ์ด่วน
คนที่กังวลคือน้องลิศนะน้องลิศกำลังกังวลอยู่ว่าตัวเองจะได้เท่าไหร่
ลิดเครียดลิดเครียดมากเลย
ตอนนี้ ตอนเดี๋ยวแฟนคลับลิศกรี๊ดหน่อยแฟนคลับลิศกรี๊ดหน่อย
เดี๋ยวนะ พี่หญิงบอกว่า
ตอนนี้น้องน้องลิศเครียดมาก
พี่หญิงบอกเดี๋ยวเดี๋ยวนะ พี่หญิงพี่หญิงบอกว่าเงินทั้งหมดนี้นะคะมาจากแฟนคลับของน้องกันค่ะ
ยอดครับสุดยอดครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากพี่หญิง
เดี๋ยวจะมีคนประคองคุณพี่เข้าไปข้างหลังนะครับ
เอาตัวนี้เลย
ถูกต้อง
ตอนนี้นะครับแฟนคลับน้องฤทธิ์เตรียมตัวนะฮะน้องฤทธิ์ตัวสั่นแล้ว
เสื้อขอซีมอบเสื้อนะครับ
เอาซีนมอบเสื้อนิดนึงนะฮะ
อ่ามอบเสื้อหน่อยนะครับมา
โอเค อุ้ยแสนหนึ่งเซ็นทั้งร่างอ่ะจริงๆแสนหนึ่งขอให้เซ็นทั้งตัวเลยดีกว่า อ่าถ่ายรูปนิดนึง
อ่ะตรงนี้นะครับพี่หญิงและเพื่อนนะฮะมีเจตนารมณ์อยากจะร่วมทำบุญนะครับช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบภัยที่ญี่ปุ่น